ผมได้เข้าสู่ช่วงที่ชีวิต out of control ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา ผมรู้สึกสูญเสีย routine ที่เคยรู้ว่าแต่ละวันจะต้องทำอะไรบ้าง ชีวิตในแต่ละวันที่มีเป้าหมายเนี่ยก็หายไปนะครับ แต่ในที่สุดผมก็ต้อง take action เพื่อเปลี่ยนแปลง ผมต้องการความ productive กลับมา ความขยัน discipline กลับมา ผมตัดสินใจออกไปวิ่งทุกวัน โดยตั้งเป้าว่าอยากจะวิ่งให้ได้ทุกวันภายในระยะเวลา สามสิบ วัน โดยที่ไม่ได้คิดว่าอยากจะวิ่งให้ได้วันละกี่กิโลเมตร หรือทำให้ได้กี่นาที เพียงแค่ออกไปวิ่งครับ หลังจากใส่เสื้อผ้าใส่รองเท้าแล้วก็ออกจากห้องเนี่ย ผมก็ไม่คิดรั้งตัวเองไว้ทำอย่างอื่นนอกจากออกไปวิ่งนะครับ แม้ว่าวันนั้นจะเหนื่อยจากอย่างอื่นมากแค่ไหนก็ต้องออกไป จะวิ่งได้เยอะได้มากมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญ เพราะประเด็นสำคัญที่ผมรู้อยู่แล้วเนี่ยก็คือผมต้องการวินัยกลับคืนมานั่นเองครับ
นี่ก็ครึ่งทางแล้วฮะ หวังว่า จะทำให้ได้ถึง สามสิบ วัน วันนี้ก็ออกมาวิ่ง แต่เหนื่อยมาก เจอกันครับ
อีกอย่างที่ผมทำนะครับก็คือการนั่งสมาธิเพื่อรวบรวมความคิดไว้ที่จุดเดียว เป็นการฝึกการโฟกัส แล้วก็การตัดสินใจให้ดีขึ้นด้วยครับ ผมยังนั่งเขียนไดอารี่เพื่อรวบรวมความคิดนะครับไว้ที่กระดาษอีกด้วย เพื่อให้สมองนั้นได้เลือกคำศัพท์ที่ถูกต้อง แล้วก็ให้สายตาได้มองเห็น ในกรณีนี้ผมก็ไม่ได้กำหนดไว้ว่าจะต้องนั่งสมาธิได้กี่นาที เพียงแต่ว่าพอนั่งเนี่ยก็รันเวลาไว้ พอลืมตาก็กดหยุด เขียนไดอารี่ก็เช่นกันนะครับ ผมก็ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเขียนให้ได้กี่บรรทัด เพียงแต่ว่าเขียนได้แค่ไหนก็เท่านั้นในแต่ละวัน แต่ต้องทำทุกวันแค่นั้นเอง แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงต้องมีการวัดผลลัพธ์ ผมจึงมานั่งคีย์ระยะทางที่นาฬิกาจับได้ และเวลาที่ทำได้เพื่อเป็นการ confirm ว่าผมออกไปวิ่งแล้วนะวันนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องจุดชนวนด้วยเป้าหมายนะครับ เพราะถ้าเราไม่มีเป้าหมายเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าเราจะเดินไปทางไหน สิ่งนี้มีผลต่อการตัดสินใจนะครับ ถ้าเราไม่มีเป้าหมายเราจะเหมือนไม่เห็นหนทางที่เราเดินอยู่ และในที่สุดเราจะไม่รู้ว่าเราใช้ชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร สิ่งนี้สำคัญกับเรามากนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมมีเครื่องมือที่จะมาช่วยให้ทุกคนเนี่ยตั้งเป้าหมายของตัวเองให้ชัดเจนมากขึ้นกันครับ SMART Goal Setting เนี่ยก็เป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยบัญญัติหรือจำกัดความเป้าหมายของตัวเองให้มันชัดเจนมากขึ้นนะครับ ภายใต้กรอบของคำว่า SMART เนี่ย ซึ่ง SMART นี่ก็ย่อมาจากคำว่า Specific Measurable Attainable หรือ Achievable Relevant หรือ Realistic และก็ Time Bound นะครับ มันก็จะให้กรอบเวลาที่ชัดเจน มีสอดคล้องกับความเป็นจริง แล้วก็สำเร็จได้จริง วัดผลได้มีความชัดเจนนะฮะ ให้มันได้อยู่ในกรอบพื้นฐานตรงนี้ก่อนที่จะเขียนมันลงไป ถ้าเราเข้าไปดูใน Google เนี่ย เราก็จะเห็นตัวอย่างเยอะแยะมากมายเลยครับ ที่เราจะสามารถไปค้นหาหรือลอกเขียนตามเพื่อที่จะทำเป้าหมายของเราให้มันสำเร็จได้จริงมากขึ้นเนี่ย ยิ่งเราเขียนเป้าหมายของเราให้มันชัดเจนมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย ประสิทธิภาพในการทำเป้าหมายนั้นให้มันสำเร็จได้จริงเนี่ย มันก็จะยิ่งมากขึ้นนะครับ แล้ววันนี้ผมก็มีเครื่องมือชิ้นนี้ที่อยากจะมาแนะนำให้คุณได้ลองไปค้นหาใน Google ดูนะครับ ว่ามันจะ เขียนได้ออกมาในแนวทางไหนบ้าง อย่างน้อยให้คุณได้รู้จักคำว่า SMART แล้วค่อยไปค้นหาดูนะฮะเพื่อความรู้เพิ่มเติม แล้ววันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะมาแชร์ให้ทุกคนฟังเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ คัด